เสียงมาแล้วครับขอบคุณมากครับเอาครับตอนนี้มันเริ่มมาแล้วครับ เมื่อ มันไม่มาแล้วจะต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ คู่นี้ชิง 80,000 บาทนะครับ เอาครับแปะข้ามฟรีครับ โอ้ลูกนี้ลงครับ2-1นะครับ ป๋าวาดเอกมัยครับลูกนี้ป๋าวาดเอกมัย โอ้โห1-2นะครับป๋าวาดเสิร์ฟมาโอ้โหดอกนี้ครับเสียชัยยา โอ้เอาไม่อยู่จริงนะครับดอกนี้
แต่ว่าเอกมัยได้แต้ม
จะไป3-3นะครับ เสิร์ฟมาครับ เสียชัยยานี่ก็ดีครับเอาแล้วครับเสียชัยยาหนองจอกโอ้โห2-3นะครับเสียชัยยาเสิร์ฟไปเอาครับป๋าวาดเอกมัย เป็นมวยซ้ายนะครับป๋าวาด3-2นะครับลูกเสิร์ฟป๋าวาดเอกมัยตัดยอดเสียชัยยาเอาแล้วหนองจอก โอ้ยลูกเก่งครับลูกซันแบ็กถือว่าเป็นลูกเก่งของเสียชัยยา นะครับ วันนี้ป๋าเตี้ยฝากโทรศัพท์ไว้นะครับ โอ้ลูกนี้ทันครับทันครับป๋าวาดเอกมัยโอ้โหลูกนี้แก้ไขดีนะครับโดดซันแบ็กนะครับ โอ้3-2นะครับป๋าวาดเสิร์ฟยอดเสียชัยยา1 2เตะโอ้ลูกเก่งครับ
เปลี่ยนส่ง โทรมาเยี่ยม
แค่บอกตีสายโกงโทรหาหน่อยครับ
ตะกร้อออก
เดี๋ยวบอกให้นะครับหมวดชาติ 3-3นะครับเสียชัยยาหนองจอกครับ ตี ผมบอกแล้ว ครับยังไงครับเสียชัยยาหนองจอก โอ้ยลูกเก่งครับ ต่อ3นะครับ เสียชัยยาเสิร์ฟ โอ้ลูกเสิร์ฟครับพุ่งแรงมากครับ
ต่อไป จะมีเกมเสิร์ฟ
ครับ4-3ใช่ไหม4-3ใช่ไหม มาดูครับป๋าวาดเอกมัย 3-4นะครับป๋าวาดเสิร์ฟมาไงเสียชยาแหวกวงล้อมครับแหวกวงล้อมโอ้ลูกนี้ครับ
ว่าเอกมัยได้แต้ม
ไม่ทันนะครับลูกนี้ ครับคู่นี้ชิง 80,000 บาท 4-4ครับเอาอยู่นี่คือเสียชยา โอ้โหสุดยอดเลยครับ มาดีมากนะครับเสียชยา 4-4นะครับเสิร์ฟไปครับป๋าวาดครับ เอกมัย โอ้โห โดนคู่เก่งบ้านมะขามไปหนึ่งคู่แล้ว มันคู่นี้ก็เล่นป๋าวาดไปไม่เล่นเยอะครับ เอา
ภาวะเอกมัยได้แต้ม
ลูก นี้ยังไงเสียชยาตามไม่ทันเหรอ 5-4นะครับเสิร์ฟมาลูกนี้ครับโอ้ลูกเสิร์ฟ ขาซ้ายเอาไม่อยู่นะครับเสียชยาหนองจอกนะครับ ครับ6-4นะครับป๋าวาดขึ้นนำ เอาครับแต่ก็เดียวครับมาดูครับ 80,000 บาทครับฝั่งละ 40,000 มาดูเสียชยาโอ้ยลูกนี้เบรกไม่อยู่ฟาวครับเสียชยาหนองจอก
เอกมัยได้แต้ม
เอาเปลี่ยนข้างนะครับตอนนี้ป๋าวาดเอกมัยขึ้นนำ7-7-3หรือต่อ4เดี๋ยวกันนะ
ต่อสี่
7-4นะครับฝ่ายครับหน้าขวาครับเอาละครับเสียชยาหนองจอกเสียชยาเฮ้ยติดเกี่ยวครับบ้าแล้วบ้าไปแล้วโอ้ยง่าย ง่ายครับลูกนี้โดนไหมโดนไหมโอ้ยลูกนี้เตะออกครับเสียชยาหนองจอก ครับลูกนี้ครับเกี่ยวได้ครับเสียชยาหนองจอก ลูกเก่งครับโอ้โห เจโซบอกว่า สาวเชียร์เบียร์ไม่มีครับสาวเชียร์เบียร์มีแต่ชายเชียร์เบียร์นะครับ4-8นะครับ ลูกนี้ครับป๋าวาดยังไงยังไงป๋าวาดโอ้
เปลี่ยนทรง
ครับ8-4ครับเสียชยาเริ่มจับทางลูกเสิร์ฟได้มาแล้วครับลูกหนัก ลากเตะแล้วครับเสียชยา สายแดงได้ครับ นะครับยังไง ยังไงลูกนี้ว่ามานี่ก็ไม่ติดเกี่ยวครับ ลูกนี้โดนไหมครับ โอ้โหโดนแล้วครับ
เสียชยาจากน้อง
บาดไม่หนีตัวนี้โดนเกี่ยวนะครับผมบอก มันเดี๋ยวมันดูมันไปดูย้อนหลังนะครับ มันไปดูย้อนหลังนะครับไลฟ์สดผมก็ไปดูนั่งลบ ป๋าวาดไวมากครับป๋าวาด โอ้เล่นท่ายาก ลูกนี้เล่นท่ายากครับ <laughs>
จากน้องจอก
6-8ครับเอาทำไมแต้มตัวใครตัวมันผมบอกมาหน้าซ้ายครับ เอาลูกทำไม่ค่อยจะชัวร์เท่าไหร่นะครับป๋าวาดเดินเกี่ยวครับ ลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห
เสียเวลาจาก
เอาแล้วครับ2 รอง7-8นะครับ เสียชัยยาหนองจอกจะมา ป๋าวาดครับเป๋ครับ ลูกเก่งครับโอ้โห8-7ครับไปหน้าขวาเสียชัยยาอาศัยขายาวครับ เฮ้ยโอ้ลุกไวมากครับโอ้ไม่ทันครับ ดอกนี้ต้องให้ป๋าวาดเอกมัยนะครับเจอสวนโป้งเดียวจอดนะครับ โอ้เจอสวนนะครับ สวนไวมากนะครับลูกนี้ไม่ทันนะครับเสียชัยยานะครับ เสกสรรทับทองนะครับ ก็ทงตัวออกครับป๋าวาดเอกมัยโอ้ดอกนี้อีกแล้วงัดลูกเสิร์ฟออกมาแล้วป๋าวาดเอกมัย โอ้ ผมว่าเสียชัยยาเป็นรองแค่ลูกเสิร์ฟอย่างเดียวนะครับ เอาครับ10-7เตะไปลูกนี้หน้าขวาเสียชัยยาหนองจอกไปอยู่ทางไหนหนองจอกอยู่ทางไหนโอ้ลูกนี้ตามไม่ทันนะครับได้แต่ยืนมองนะครับ อ๋อยังไงครับโอ้ลูกเซครับ ยอดป๋าวาด1 2เตะโอ้ยไปเตะซันแบ็กอีกแล้ว เอาครับ7-11ใช่ไหมครับลูกนี้ลูกเก่งโอ้ยนกน้อยโคราชมาแล้ว11-7นะครับไปครับหน้าขวาครับเอาเสียชยานี่ยังไงครับเสียชยาลูกเก่งติดหัวป๋าวาดเอาเป๋ครับเป๋ เอาแล้วครับลูกนี้ครับโอ้โห มวยซ้ายนะครับป๋าวาดเอกมัยขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ12-7นะครับขึ้นแท่นเรียบร้อย10 ลอง 10 ลอง 10 ลอง เอาครับยังไงครับเสียชยาหนองจอก ลองไปดี7-12นะครับเสียชยาหนองจอก ป๋าวาดเอกมัยโอ้ง่ายครับ ง่ายแล้วครับตรงนี้ครับเตะโอ้
เสียเวลาจาก
ครับ8-12ครับ ป๋าวาด โอ้ลูกเสิร์ฟครับตอนนี้9-12ครับ เอาแล้วครับ เทพโยต้องเบรกเกมนะครับ ครับ9-12ครับมาครับเข้าขวาครับโอ้ยป๋าวาดได้ขวา เอา ไม่ตามนะครับ ตามไม่สุดนะครับป๋าวาด เอาแล้วครับ เสียชยาได้มา 2-3 แต้มติดนะครับเสียง่ายนะครับ แต้มตัวใครตัวมันนะครับท่านต่อ มาหน้าซ้ายครับ โอ้ยติดเกี่ยวครับเสียชยาน้องจอกเสียชยาน้องจอก โอ้ยลูกนี้ตีออกนะครับเสียชยา ต่างคนต่างไม่ถนัดหัว ครับ12-10นะครับลูกเดียวเกมครับป๋าวาดโอ้เสิร์ฟดีครับ เสิร์ฟดีเสียชยาโอ้โห เสิร์ฟดีนะครับแต่ยังเอาอยู่นะครับเสียชยาหนองจอก ท่านรองมีเฮแน่ เอาครับเสียชยาเสิร์ฟ11-12โอ้ยเฮ้ยฟาวใครวะ เอาหันหน้ามองดิ หันหน้ามองดิไปมองอะไร โอ้ ลูกนี้ ป๋าวาด ไม่อีกแล้วครับสำเพ็งครับ ครับเขาบอกว่าป๋าวาดใจไม่ดีจริงหรือเปล่ามาดูครับ ครับป๋าวาดต้องสู้ครับ11-12ครับเอาเสียชยาเสิร์ฟมาเข้าหน้าซ้ายครับ โอ้ยง่ายครับลูกนี้ง่ายครับ โดนครับ ลากซันแบ็กไม่ผ่านนะครับ ลากซันแบ็กไม่ผ่านนะครับผมบอก12-12นะครับคู่นี้ 80,000 บาทนะครับ ผมว่ามีโอกาสเกมสูงนะครับก็ดูรูปเกมนะครับผมดูรูปเกม นะครับป๋าว่าทุลักทุเลแล้วนะครับ ลากไปเตะซันแบ็กไม่ได้นะครับ พานุวัฒน์บอกเกมครับเอาครับ12เท่ากันครับหน้าซ้ายครับเอาป๋าวาดครับ เกมครับ อีกแล้วครับท่าน โอ้ลูกนี้ครับ ตายครับตายเกลื่อนครับ ตายเกลื่อนครับ ขานอกครับ ตายเกลื่อนท่านต่อนะครับ11นะครับ ท่านต่อ11ครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่ครับ